ได้การจัดฮวงจุ้ยเพิ่มความโชคดีให้กับมนุษย์ได้เอางี้ฮวงจุ้ยอ่ะมันคือการที่เราจะจัดสรรที่อยู่อาศัยให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมในธรรมชาติ จัดบ้านของคน ก็จะทำให้เกิดโชคดีซึ่งในวิชาฮวงจุ้ยในระดับที่ลึกๆลงไปสามารถที่จะคำนวณได้ว่า องศานี้ อ่าจะทำให้หาเงินได้เยอะแล้วไอ้โชคดีเนี่ยก็ยังสามารถคำนวณได้อีกว่า ให้เกิดกับดวงดวงคนไหน อ่าสมมติในบ้านมีคนมีสมาชิกอยู่ห้าคนหกคนแต่ละคนก็จะมีดวงไม่เหมือนกัน ในฮวงจุ้ยในระดับลึกๆสูงๆสามารถคำนวณได้ว่า ทิศทางนี้องศานี้สามารถที่จะให้ผลดีกับคนนี้หรือคนนี้หรือคนนี้ได้ อ่าถ้าเป็นเรื่องเงินก็สามารถคำนวณอีกว่าให้ได้เงินมาในลักษณะแบบไหนบางคนรับราชการบางคนทำงานบริษัทก็สามารถคำนวณให้แบบได้เงินแบบอ่าได้เลื่อนขั้นเร็วๆได้เงินเดือนสูงๆบางคนทำมาค้าขาย ก็สามารถที่จะคำนวณได้ว่าเออให้เรื่องการเงินเป็นเรื่องแบบโชคลาภในเชิงค้าขายฮวงจุ้ยจะเปลี่ยนดวงเกิดไม่ได้เพราะดวงเกิดเนี่ย อ่ามันจะเป็นแบบเรื่องแบบเวรกรรมของเราในอดีตชาติมันจะไปแก้ดวงเกิดไม่ได้แต่ฮวงจุ้ยจะทำให้มีโชคดีในอนาคตต่อไปได้ฮวงจุ้ยมันจะไม่เกินวิบากกรรมไม่เกินวาสนาของคุณถ้าคนคนนั้นมีแต้มบุญในเรื่องการได้เงินได้ทองง่ายๆถ้ายิ่งจัดฮวงจุ้ยให้ดีฮวงจุ้ยจะทำให้คนนั้นได้เงินเยอะมากขึ้นฮวงจุ้ยเป็นเครื่องมือเครื่องมือตัวหนึ่ง ที่จะทำให้เรื่องที่คนควรจะโชคดีจะโชคดีมากยิ่งขึ้นแล้วเรื่องที่จะต้องประสบเหตุกับโชคร้ายเคราะห์ร้ายอะไรเงี้ยฮวงจุ้ยจะทำให้โชคร้ายตัวนั้นนะไม่หนักหนาหรือถ้าวิบากกรรมนั้นมันไม่หนักหนาสาหัส อาจจะไม่เจอเลยมันก็เป็นวาสนาของคนแต่ละคนเหมือนกันที่จะได้เจอกับฮวงจุ้ยดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่กับ แต้มบุญของคนเหมือนกัน